สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง IT around U ครับ มี FC นะครับท่านหนึ่งนะครับอสอบถามอาจารย์มาว่า เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรนะครับ เวลาที่เราทำการสร้างแบบทดสอบจากตัว Google Form แล้วนะครับ สมมุติว่าเป็นแบบทดสอบหนึ่งนะ เมื่อเราสอบเสร็จใช่ไหมครับ คะแนนเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกส่งมาเก็บไว้ในตัว googlesheet นะครับที่ หนึ่ง นะแล้วถ้าเกิดว่ามีหลายๆแบบทดสอบแบบนี้ ก็หมายความว่าคะแนนของนักเรียนห้องนั้นก็อยู่กันจัดกระจายกันหลายชีตนะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรครับ ที่จะเอาคะแนนทุกๆจาก googlesheet เนี่ยมารวมไว้ที่เดียวเลยนะครับ เป็นเทคนิคที่น่าสนใจมากเลย แล้วก็อาจารย์คิดว่าองค์ความรู้วันนี้นะครับ ไม่อยากให้คุณครูหรือว่าอาจารย์ท่านใดได้พลาดเลยนะ ลองมาดูครับ แล้วนำกลับไปประยุกต์ใช้งานกับการสอบออนไลน์ของท่านนะครับนะ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe หรือว่าแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสร้างแบบทดสอบให้เราดูตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเราควรทำอะไรบ้าง ตอนนี้อาจารย์สร้างมาแล้วแบบทดสอบหนึ่งนะครับ เป็นแบบทดสอบที่หนึ่งนะ การสร้างแบบทดสอบที่หนึ่งนั้นนะครับ จะอธิบายแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ว่าอาจารย์มีการให้ใส่หัวข้อนะครับ รหัสประจำตัวนักศึกษาให้นักศึกษากรอกนะครับ ใส่ชื่อหัวข้อชื่อก็ให้นักศึกษาใส่ชื่อนะครับ แบบทดสอบนี้มีเพียงสองข้อนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ ข้อที่หนึ่งอยู่นี่ครับ แล้วก็ข้อที่สองอยู่นี่ ทำการเฉลยเรียบร้อยนะครับ แล้วเมื่ออทำการตอบแล้วนะครับคำตอบนั้นก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัว googlesheet ตัวนี้นะครับนะ ซึ่งพวกเราก็คุ้นเคยนะครับว่าคะแนนทุกอย่างจะลงมาใน googlesheet แบบนี้นะครับอ่าโอเค คราวนี้อาจารย์ก็เลยมีไอเดียว่าเราจะเอาคะแนนตรงนี้นะครับ หรือมาจากหลายๆแบบทดสอบก็ตามเนี่ย เราจะมารวมใส่ในตัวตัวไฟล์ตรงนี้เลยนะครับนะ อันนี้อาจารย์ทำเสร็จแล้วครับ อาจารย์ทำเสร็จแล้วนะ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับ สักคนหนึ่งก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับอ่า จะให้พวกเราเห็นภาพมากขึ้นนะครับอ่าโอเคอ่าสมมติว่าเราได้ลิงก์แบบทดสอบแล้วนะครับ เราก็ อ่ามาพิมพ์ตรงนี้เลยอ๋อพอดีว่าเป็น Account ที่อาจารย์ใช้ทดสอบแล้วนะครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราสร้างของจริงเลยให้ดู ดูดีกว่านะอ่าโอเคนะครับ ก็คือหลักการนะครับก็คือเอ่อ ถ้าเรานะครับมีรหัสนักศึกษาปรากฏตรงนี้นะครับ เขาก็จะไป query โดยใช้สูตรตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้จะมีการใช้งานสูตรของตัว VLOOKUP นะครับ แล้วก็ตัว IMPORTRANGE เป็นหลักเลยใช้ สอง ฟังก์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังว่ามันทำงานยังไงนะครับนะ มันก็จะไปติดต่อกับชีตของเรานะครับ แล้วก็ดึงคะแนนออกมาตัวอย่างเช่น นักเรียนคนนี้นะครับ รหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับเขาสอบทำได้คะแนนจากแบบทดสอบแรก หนึ่ง คะแนนนะครับอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะดึงคะแนนตรงนี้นะ แล้วเอามารวมใส่ตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะสร้างแบบทดสอบอันที่สองนะครับนะ แล้วคะแนนก็จะมาโผล่ในช่องนี้นะครับอ่าเราสร้างสร้างหัวไว้รอเลยนะครับ เราลุ้นด้วยกันว่าคะแนนจะมาไหมนะครับ ถ้าเป็นรหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เหมือนเดิมนะครับนะอ่าโอเคครับ มาดูกันอ่าโอเค คราวนี้สมมุติว่าเราก็จะสร้างใหม่เลยนะครับ ก็สร้างเป็นอ่า form นะครับ .new นะครับ ซึ่งเป็นการสร้าง Google Form ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้ Account ที่เรากำลังเปิดอยู่ตอนนี้นะครับนะ เป็น Account เดียวกันนะครับ เรียกตรงนี้นะครับ form new นะครับ อันนี้จะเป็นแบบทดสอบที่ สอง ที่อาจารย์สร้างขึ้นมา รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็ใส่หัวเลยนะครับ เราจะทำสองแบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบที่สองนะครับ แบบทดสอบที่สองคลิกหัวก่อนนะครับ ก็จะใส่ชื่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็จะทำคล้ายๆกับแบบแรกนะ รหัสประจำตัวนักศึกษานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าตอบสั้นๆนะครับ แล้วก็เพิ่มคอลัมน์ใหม่เข้ามาครับ เป็นชื่อ สกุลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบตอบสั้นๆ เช่นเคยนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่านิดนึงนะครับ ตั้งค่าเดี๋ยวดูข้อมูลก่อนตั้งค่านะครับ เราจะต้องปรับตัวแบบสอบถามนี้ให้กลายเป็นแบบทดสอบนะครับ แล้วก็เราจะไม่ให้เขาส่งผลคำตอบให้นักศึกษาโดยทันทีนะครับ อันนี้ก็จะขอเราจะส่งเองเมื่อเราพร้อมนะครับตรงนี้ไม่ต้องใช้ Chrome นะครับ Chromebook เราไม่ได้ใช้นะ เราจะไม่มีการเฉลยข้อผิดและข้อถูกครับนะครับ คะแนนยังยังไม่ยังไม่แจ้งนะครับ แล้วก็ทุกข้อมีคะแนนเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็การตอบกลับตรงนี้นะครับ เราจะอนุญาตให้เขาตอบได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับ เท่านั้นหรือไม่ถ้าใช่ก็โอเคครับ สไลด์มาเป็น on นะครับ อันนี้เป็นการตั้งแบบทดสอบอย่างง่ายๆนะครับ เราก็มาตั้งค่าได้เลยนะ กลับมาทำต้นแบบครับข้อคำถามนะอ่าโอเคครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราคลิกเข้าไปเฉลยนะครับ เราไม่มีคะแนนให้นะครับ เป็นศูนย์นะครับ อ่าเพราะว่าเป็นเหมือนส่วนหัวของแบบทดสอบนะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่มีคำว่าเฉลยนะครับ จะมองว่ามันเป็นบั๊กนะครับ ลอง reload เว็บเบราว์เซอร์ทีหนึ่งนะ อ่าเรียบร้อยนะครับอ่าเฉลยก็จะมาเห็นไหมครับนะ มันอาจจะเป็นบั๊กของซอฟต์แวร์ ไม่มีคะแนนครับ โอเคนะครับ อันนี้ถือเป็นส่วนหัวนะครับ เราจะเก็บรหัสประจำตัวนักศึกษาเนาะ แล้วก็ชื่อของเขานะครับ โอเคครับคำถามที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเราเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับสามบวกสี่อ่าอะไรแบบนี้นะครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับ เอาแบบง่ายๆ เราจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เฉลยครับ เฉลยคำตอบตรงนี้ถ้าถูกให้หนึ่งคะแนนนะครับ จำเป็นต้องตอบ โอเคนะครับ ข้อต่อไปสำเนาเอาเลยนะครับ เร็วดี นะครับสามบวกห้า อ่า ดูเฉลยใหม่นะครับ เป็นแปด ลบข้อนี้ออกไปนะครับ เสร็จสิ้น แล้วก็จำเป็นต้องตอบนะครับ แบบทดสอบที่สองนี้ก็มีเพียงสองข้อเท่านั้นนะครับอ่าโอเค ตรงนี้เป็นกระบวนการที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ สร้างแบบทดสอบที่สองขึ้นมานะครับ ใส่รหัสประจำตัว ใส่ชื่อ แล้วก็แบบทดสอบนี้เรามีกี่ข้อ เราก็ทำข้อคำถามเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำอย่าลืมเฉลยด้วยนะครับนะ เฉลยให้เรียบร้อยอ่าข้อหนึ่งว่าไปข้อสองว่าไปนะครับ อาจารย์ย้อนให้ดูนะครับ แบบทดสอบที่หนึ่งก็หลักการเดียวกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับนะ เหมือนกันเลยนะครับสองข้อนี้ทำเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรต่อไหมทำเสร็จแล้วก็มาตรวจทานการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแบบทดสอบถูกต้องนะ ให้ เฉลยในภายหลังนะครับนะ ให้ทราบคะแนนในภายหลังแล้วก็ slide off ทั้งสามอันนะครับ ตอบถูกให้หนึ่งนะครับ การตอบกลับให้ตอบเพียงแค่ ครั้งเดียวนะครับ ครั้งครั้งเดียวนะครับ แล้วก็นิดนึงอันนี้ระวังนะครับ จำกัดผู้ใช้งานภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนใช้อีเมลภายนอก Gmail ข้างนอกก็จะตอบไม่ได้นะครับ ถ้าเรา เช็คตัวเลือกตรงนี้ด้วยนะครับนะว่าต้องการให้เฉพาะคนในหรือคนนอกตอบได้นะครับนะโอเคครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดละแล้วก็กลับมาที่ตัวการตอบกลับอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ระบบสร้างตัว Google Sheet ให้เรา นะครับ ชื่อนี้เลยนะ ไม่ต้องไปแก้อะไรครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นิดนึงนะครับ ปัญหาที่อาจารย์เจอนะครับ ก็คือว่า แบบทดสอบที่เขาจะคะแนนตรงนี้มาให้เราอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้เห็นก่อนดีกว่า นะครับ อ่าโอเคนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีอ่าโอเคอาจารย์กำลังเช็คโอเคครับ เรียบร้อยดีนะครับ คราวนี้ เมื่อเราได้แบบทดสอบแบบที่ สอง แล้วนะครับอาจารย์อยากให้เราคัดลอกนะครับ คัดลอกรหัสของ Google Sheet ไอ ดี นะครับ รหัสของ Google Sheet ไอ ดี ตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ครับ หลัง d slash นะครับ ก็คือตรงนี้ ไล่มาเลยครับ จนถึงเครื่องหมาย slash ตรงนี้นะครับนะ นี่คือรหัส Google Sheet ไอ ดี ที่เราจะต้องคัดลอกไว้ เพื่อนำไปในการสร้างสูตรนะครับนะอขอให้คัดลอกเก็บไว้ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับอาอาจารย์ลากคุมทั้งหมดนะครับ โชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งซูมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของอาจารย์เป็นแบบนี้นะ ของเราก็ดูว่า ไอ ดี ของเราเป็นอะไรนะครับนะอ่า cover นะครับ ลากคุมแล้วก็ Ctrl C นะครับ คัดลอกเก็บไว้นะครับ อาจารย์คัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับเราก็จะ มาสร้างตัว Google Sheet ขึ้นมา อีกอันนึงเลยนะ เป็น Google Sheet ใหม่เลยนะครับนะ อันนี้อาจารย์สร้างไว้แล้วนะครับ Google Sheet นี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็คือก็สร้าง Google Sheet ขึ้นมาลอยๆเลยนะครับ แบบนี้นะ อาจารย์ก็ก็ sheet dot new แบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ sheet dot new แบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ อาจารย์ก็สร้างแบบนี้ขึ้นมาเลยนะ sheet dot new นะครับ เรา enter มาปุ๊บ มันก็จะได้ ไฟล์ Google Sheet ใหม่แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่หัวของคอลัมน์แบบนี้นะครับนะ แล้วเราก็จะ มาใส่สูตรนะครับนะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เรายังไม่มีสูตรครับนะเรายังไม่มีสูตรอ่าเดี๋ยวอาจารย์มาอธิบายสูตรที่เราจะวางลงตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ สูตรของเราเป็นอย่างไรนะครับ สูตรของเรานะครับ <coughs> เราจะใช้ตัว VLOOKUP นะครับ สูตรของเรานะครับ อ่าจะคิดว่าน่าจะใหญ่พอนะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นชัดๆ สูตรของเรานะครับ จะมีการใช้ ส่วนของตัว VLOOKUP นะครับ VLOOKUP นั้นก็คือมันจะเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่า เป็นการดูข้อมูลนะครับ ดูข้อมูลที่อยู่ใน ในช่องซ้ายนะครับแล้วก็คอมมาแล้วมันก็จะไปเอาค่าจากช่องขวานะครับ ช่องขวาตรงนี้ก็คือมันก็จะอยู่ภายใต้ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะบอกว่าให้นำเข้านะครับข้อมูลจากตัว Google Sheet ไอ ดี ตรงนี้นะครับนะอ่าซึ่งตรงนี้แน่นอนครับไอ้สีแดงตรงนี้มันเป็น Google Sheet ของ ไอ ดี ของอาจารย์อันก่อนนู้นนะอ่าอาจารย์เลยต้องลบทิ้งนะครับ ลบทิ้ง ไม่เอานะครับ ลบทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl V เพื่อวางอ่า Google Sheet ไอ ดี ที่อาจารย์ Copy มาก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ วางลงไป มันก็จะรู้ว่าเราจะไป Import ข้อมูลมาจากอะไรนะครับ แล้วก็ปิดครับ แล้วก็คอมมาแล้วก็ตามด้วยชื่อของชีตที่เรากำลังจะไปดึงข้อมูลมา มันชื่อว่าอะไร ชื่อชีตนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ชื่อชีตนี้อยู่ตรงอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ แบบทดสอบอ่าแบบทดสอบที่สองนะ มันก็คือชื่อตรงนี้นะครับนะ ก็ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ เขาจะไฮไลท์ไว้ให้หมดนะครับ คลิกขวา Copy คัดลอกเก็บไว้ ชื่อนี้ต้องตรงกันเป๊ะเลยนะครับนะ เราคัดลอกเรียบร้อยแล้วครับอ่าคัดลอกเสร็จปั๊บอ่ากลับมาที่นี่นะครับ เราก็เอามาวางลงนะครับ อาจารย์วางลงนะพอดีชื่อมันซ้ำกันวางลงอีกทีนึงก็ได้ชื่อเดิม เพราะมันเป็นชื่อที่เหมือนกันนะครับอ่าคราวนี้อะไรต่อครับอ่านะครับ มันจะเป็นการดึงข้อมูลนะครับ โดยโดยเปรียบเทียบจากข้อมูลในคอลัมน์ C นะครับ ถ้าตรงตามเงื่อนไขใน lookup ใน เอ สอง มันจะดึงค่า D มาใส่ให้นะครับอ่ามาดูจากชีตอันแรกก่อนนะที่อาจารย์ทำไว้นะครับ อันที่หนึ่งนะอ่ามันจะดูค่าจาก C นะครับ มันจะดูค่าจาก C ถ้ามีรหัสที่ตรงกันแบบนี้นะครับ มันจะไปดึงเอาคอลัมน์ D มาให้นะครับ สังเกตสองคอลัมน์นี้ดีๆนะครับนะเดี๋ยวมันจะมีการสลับกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเพราะอะไรนะ ค้นจาก C ครับ ถ้าเจอไปดึงข้อมูลจาก D มาให้นะครับ นี่คือคอนเซปต์ที่เราวางไว้นะ ต้องค้น C ให้เจอก่อน หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ถ้ามีตรงแล้วจะดึงคะแนนของของนักเรียนคนนั้นมาให้นะครับ อ่าโอเค คราวนี้เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ กลับมาดูที่สูตรของเรานะครับ สูตรของเรานะครับ สูตรของเรานะ อ่า ค้นจาก C แล้วดึง D มาให้นะครับ อ่า คอมมาสองนะครับ ก็คือบอกให้รู้ว่าเราจะดึงตัวที่สองมานะครับนะ อ่า ดึงตัวที่สองมาแล้วก็ตัว false นะครับ false ก็คืออ่ามันจะหมายถึงว่ามันจะมีค่า true และ false ค่า true เป็นการบอกให้ตัว Google Sheet รู้ว่าข้อมูลที่เรากำลังที่จะสนใจตรงนี้นะครับ มันมีการเรียงลำดับมานะจะขอเปรียบเทียบจากตัวชีตที่มีข้อมูลก่อนนะครับ อย่างพวกนี้มันมีการเรียงลำดับมา ถ้ามันมีหลายคนนะครับ เลขพวกนี้มันเรียงลำดับมา ค่ามันก็จะเป็นจริงนะ ถ้ามันเรียงลำดับมา แต่เนื่องจากว่าเวลาที่นักนักศึกษาเขาส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้เรียงหรอกครับ คนส่งช้าส่งเร็วเลขรหัสนี้ก็จะมั่วไม่ได้เรียง ดังนั้นค่าที่ออกมาตรงนี้เลยเป็นค่า false เป็นเท็จนั่นเองนะครับนะ โอเคครับ ตอนนี้สูตรเราสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ อาจารย์ลากคุมทั้งหมดนะครับ คลิกขวา Copy เก็บไว้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่สูตรชีตที่เรารวมนะ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะ มาปุ๊บเราก็วางลงเลยครับ แล้วก็ enter นะครับ อ่า มันก็จะ loading นะครับมาแล้วก็บอกว่า reference นะครับ ถ้าขึ้น ref แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะขึ้นครั้งแรกเท่านั้น แล้วก็ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าอนุญาตให้เข้าถึงนะครับ ตรงนี้มันเป็นการขออนุญาตเรานะครับว่าเขาจะขออนุญาตในการเข้าถึงชีตตรงนี้นะ อ่า ชีตที่สองนะครับนะ เราอนุญาตไหมเราก็คลิกอนุญาตนะครับ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นครั้งเดียวนะครับ เมื่อเราอนุญาตเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า N and A นะครับ ก็คือมันค้นแล้วไม่มีข้อมูลที่เป็น หนึ่งศูนย์สอง อะไรแบบนี้นะครับ มันค้นแล้วไม่เจอนะครับนะ อ่า มันค้นแล้วไม่เจอนะครับ เมื่อมันค้นแล้วไม่เจอก็นั่นหมายความว่า เพราะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้มันยังไม่มีคะแนนอะไรมาเลย ถูกต้องไหมครับ อ่า เราก็ยังจำได้ไหมที่จะบอกว่าจำไว้นะ ตรงนี้นะครับนะ มันยังสลับกันนะครับ มันยังสลับกันอยู่นะ ยังไม่ถูกนะครับ อ่า เดี๋ยวทำให้เห็นดีกว่าจะได้เข้าใจนะครับ อ่า ปุ๊บมานะครับ เดี๋ยวเราลองทำแบบทดสอบสักอันหนึ่ง อ่า นะครับ เอาลิงก์สั้นมาแล้วก็ลองคัดลอกมาแล้วลองทำแบบทดสอบ อ่า ลองทำเลยนะว่าคะแนนมันวิ่งเข้ามาเป็นยังไง อ่า โอเคครับ แบบทดสอบมาละนะครับ เราก็ทำนะครับ อันนี้ อ่า เราก็ทำไปนะครับ ทำไป ตรงนี้ตัวอีเมลใส่ ตรงนี้ใส่ก็ได้นะครับ อ่า รหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ เราซีเรียสที่ว่าเราจะเก็บรหัสตรงนี้นะ เอาไปเช็ค สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับ ห้าบวกสามเป็น สามบวกห้าเป็นแปดนะครับ submit ครับ มาดูคะแนน อ่า นะครับนะ คราวนี้อาจารย์กำลังจะชี้เห็นว่า เอ๊ะ อาจารย์พูดถึงสลับอะไรสลับไม่สลับนะครับ สังเกตคอลัมน์ C กับ D ตรงนี้นะครับ ตามสูตรที่อาจารย์เคยบอกนะครับ มันจะเช็คจาก C เพื่อดึง D มันจะต้องเช็คจาก C เพื่อดึง D แต่ของอาจารย์ครับ ไอสิ่งที่เราอยากเช็คมันดัน มันดันไปอยู่ D นะครับนะ อันนี้คือมาตรฐานเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์จะต้องสลับข้อมูลสองคอลัมน์นี้นะครับ ทำยังไงล่ะครับ ก็ไม่ยากครับนะ เมื่อ Google Form สร้างมาแบบนี้เราเราก็คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็สลับมาแบบนี้เลยนะครับ ลากมาแล้วก็ปล่อยมือ แบบนี้นะครับ มันจะเช็คจากคอลัมน์ C เช็คว่ามีรหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ไหม ถ้าใช่จะดึงคะแนน สอง ตรงนี้ออกมาให้เรานะครับ ลองกลับไปดูซิ เห็นไหมครับ มาละ เห็นไหมอ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้ถูกต้องละ สบายมากเลยนะ ว่านะครับ ผมคิดว่าตรงนี้คุณครูกับเพื่อนอาจารย์เห็นแล้วน่าจะว้าวนะครับ อ่า นะ คราวนี้อาจารย์จะพาไปดูว่าของอาจารย์ทำไมอาจารย์ต้องสลับนะ เมื่อกี้เราสลับกันใช่ไหมครับ เพราะว่า สูตรมันเป็นอย่างนั้นน่ะนะ เราเลยต้องสลับคอลัมน์กันนะครับ แล้วแบบทดสอบหนึ่งอาจารย์สลับไหมอ่า แบบทดสอบหนึ่งอาจารย์ก็สลับมาแล้วไงครับนะ อาจารย์สลับมาแล้วอ่าแต่อาจารย์จะคือไม่อยากให้เสียเวลาในการความยาวคลิปมันจะยาวขึ้นไปนะครับนะ อาจารย์เลยทำอันนึงเสร็จมาให้ดูก่อนนะ จริงๆเนี่ยสองอันนี้มันแต่ก่อนมันมันไม่ได้สลับนะ แต่อาจารย์สลับมาให้แล้วนะครับ มันต้องเช็คจาก C นะครับเพื่อแผน D นะครับนะ อันนี้มันถูกสลับแล้วนะหนึ่งถูกสลับแล้ว อันที่สองนี้อาจารย์สลับสดๆให้เราเห็นเลยนะว่า นี่แหละครับที่เราทำกันไม่ได้เพราะว่าแบบนี้แหละ มันจะต้องเช็คจาก C เพื่อดึง D คะแนนออกมาให้นะครับ ตรงนี้สบายมากเลยนะครับ อ่า นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีหลายๆแบบทดสอบนะครับ เราก็จะทำแบบนี้เลยนะครับนะ ก็สร้างแบบทดสอบอันอันต่อไปนะครับ อันที่สามนะครับนะ มีเก็บคะแนนเด็กเพิ่ม แล้วก็มาทำอันที่สาม ใส่หัวไว้ก่อนนะอ่าใส่หัวไว้ แล้วก็ ถ้าเราอยากเอาสูตรมาใช่ไหมครับ เราก็ต้อง copy สูตรนี้ อ่าจำได้ไหมครับ copy สูตรนี้นะอ่าเอามาใส่ตรงนี้นะครับนะเอามาใส่แล้วก็แก้นะครับ แก้มันถูกต้องนะครับ สิ่งที่ต้องปรับแน่นอน ตรงนี้เราไปเอามาจาก Google Sheet ไอ ดี อะไรนะครับนะอ่าแล้วก็จุดหนึ่งที่กลัวพวกเราจะพลาดกันตรงนี้นะครับ อ่า VLOOKUP ตรงนี้อาจารย์ใส่ string นำหน้าตัว A เพื่อที่อาจารย์ต้องการที่จะตรึงว่าตรงนี้จะต้องเช็คจากคอลัมน์คอลัมน์ A เท่านั้นนะครับนะอ่าเพราะว่าถ้าไม่แก้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะ ถ้าเรามีเด็กหลายๆคนเราก็ใส่ไปรหัสหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะ อันนี้เราต้องใส่เองนะครับ แล้วมันก็จะไปเช็คว่ามีเลขรหัสนี้ไหมในแบบทดสอบทุกๆอันนะครับ อ่าโอเคครับ น่าจะเป็นไอเดียที่ดีทำให้คุณครูและเพื่อนอาจารย์นะครับ สามารถที่จะ ดึงคะแนนจากผลคะแนนจาก Google Sheet หลายๆอันนะ มารวมไว้ในชีต ไฟล์งานเดียวกันนะครับ น่าจะสะดวกมากเลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ในการเอาเครื่องมือของ Google มาประยุกต์ใช้ในการสอบออนไลน์ แล้วก็ดึงข้อมูลมาอยู่ใน Google Sheet อันเดียวกันนะครับ ไปลองทำเล่นดูนะ แล้วติดขัดอะไรหรือชอบใจยังไงก็สามารถที่จะ กดไลค์หรือว่ามีคำแนะนำให้อาจารย์ที่ด้านล่างได้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe หรือว่าแชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ